นะคะลูกค้าถามมาว่า Kick Sensor ใช้งานยังไงคะ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาดูนะฮะวิธีการใช้งาน kick sensor นะครับเตะเปิดประตูท้ายนะครับใน Fortuner นะครับปี 2016 นะครับผมติดตั้งตัวระบบ Kick Sensor จากที่ร้านเราไปนะครับผมใช้งานง่ายกว่าที่มาจากศูนย์โรงงานแน่นอนครับผมมาดูวิธีการใช้งานเดินเข้ามาเตะนะครับผมแล้วก็เดินถอยหลังออกไป นะครับลูกค้าอย่าไปยืนแช่ไว้นะฮะมันจะไม่เปิดนะครับผม ให้เดินเตะเบาๆนะ อย่าไปเตะให้โดนนะครับผมและก็เวลาปิดก็เตะเบาๆถอยหลังออกมานะครับผม ระบบเขาจะปิดของเขาเองนะครับผมตัวนี้เวลาที่เราล็อกรถอยู่นะครับผมจำเป็นต้องมีกุญแจพกอยู่ติดตัวนะครับ ถึงจะสามารถเตะได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ล็อกรถสามารถเตะได้เลยนะครับผม อีกลองอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เท่ๆเลย เวลาเราถือของมาหนักๆนะ ก็ไม่ต้องวางนะครับ ไม่ต้องวางของ เราก็สามารถที่จะใช้เท้าเนี่ยนะครับ เตะนะครับ แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ของวางแล้วก็เตะแล้วก็ถอยหลังออกมาได้เลยเท่ๆนะ ท่านใดอยากจะติดตั้งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับไงฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ